สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องแรงไฟในบุปผา นำแสดงโดยนางเอกสาวเร่ออีจาที่มารับบทชูสวา ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหยางโย่หนิงที่มารับบทเหวินจือชิว บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ชีวิตต้องต่อสู้และได้พบเจอผู้ชาย3คน เป็นเรื่องราวของชูสวานางเอกของเรื่องต้องการช่วยพี่ชายที่เป็นหนี้นอกระบบทำให้โดนจับตัวไป พวกเจ้าหนี้บอกว่าให้ชดใช้เงินคืนแล้วจะปล่อยตัวพี่ชายนางเอก นางเอกจึงต้องไปแต่งงานกับเฉินต้าซุนลูกชายเถ้าแก่เฉินเพราะต้องการนำสินสอดมาไถ่ตัวพี่ชาย แต่เฉินต้าซุนก็ปฏิบัติกับนางเอกอย่างดี ด้วยความที่เป็นคนเก่งนางเอกจึงได้รับความไว้ใจจากเถ้าแก่เฉินให้เข้ามาดูแลกิจการ แต่เถ้าแก่เฉินกับเฉินต้าซุนก็จากไปโดยไม่คาดคิดทำให้ลูกชายคนรองของเถ้าแก่เฉินได้เข้ามาดูแลกิจการต่อ แต่เขาก็ทำให้ร้านยาตกต่ำทรัพย์สินสูญสิ้น นางเอกจึงเปิดร้านยาใหม่เพื่อดูแลคนในบ้านและตั้งใจจะเริ่มต้นใหม่กับเซี่ยชูคนรักในอดีต แต่แล้วบ้านสกุลเฉินก็โดนโจรขึ้นและนางเอกยังเสียลูกสาวไปในเหตุการณ์นี้ สุดท้ายนางเอกจึงจากบ้านเกิดไปที่เซี่ยงไฮ้ เธอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำให้เหวินจือชิวชวนนางเอกมาร่วมลงทุน นางเอกจึงค่อยๆกลายเป็นนักธุรกิจหญิงในที่สุด เป็นแนวดราม่าที่ดูสนุกนางเอกคือสู้ชีวิตสุดๆ ออกอากาศทาง YOUKU ค่ะ